สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอังคารที่ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก วันนี้เวลา 9:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังค่ายสมเด็จพระเอกาทศรส ตำบลอรัญญิก อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก ทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดี ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรส เพื่อเพิ่มพูนความรู้ด้านเกษตรกรรมและปศุสัตว์ให้แก่กำลังพลสำหรับสร้างความมั่นคงทางอาหาร ตลอดจนนำไปขยายผลสู่ชุมชน สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ภายหลังปลดประจำการ โครงการทหารพันธุ์ดีจัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2559 ตามพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ มูลนิธิชัยพัฒนา ดำเนินการร่วมกับกองทัพบก มีกลุ่มเป้าหมายเป็นทหารเกณฑ์ที่สนใจด้านการเกษตร ซึ่งจะได้รับการส่งเสริม พัฒนาศักยภาพ การทำการเกษตรที่ถูกต้องปลอดภัย ไม่ใช้สารเคมี โดยทหารทุกนายที่เข้าร่วมโครงการ เมื่อปลดประจำการจะได้รับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักสำหรับนำกลับไปเพาะปลูกและเพื่อนบ้านที่สนใจอีก 10 ครัวเรือน นับเป็นการต่อยอดองค์ความรู้สู่ชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับโครงการอาหารพันธุ์ดีค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสจังหวัดพิษณุโลก กองทัพภาคที่ 3 ดำเนินการจัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2560 เนื่องด้วยมีความพร้อมด้านสถานที่สำหรับจัดตั้งเป็นศูนย์ผลิตพันธุ์พืชและสัตว์ ตลอดจนเป็นแหล่งเรียนรู้แก่กำลังพลและประชาชนตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพด้านเกษตรกรรม โอกาสนี้ทรงเปิดศูนย์พันกบพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง โดยกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 104 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 4 โดยได้รับพ่อแม่พันกบจากศูนย์ผลิตพันธุ์กบพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 38 จังหวัดน่าน มีการเพาะพันธุ์ 3 สายพันธุ์หลัก คือกบนา ทุ่งกุลา กบนา จานนา กบนาพิษณุโลก และ 6 สายพันธุ์ไข่โดยพันธุ์ที่เหมาะสมในการเลี้ยงมากที่สุด คือแม่พันธุ์จานากับพ่อพันธุ์พิษณุโลก เนื่องจากทนต่อสภาพภูมิอากาศ โตไว และมีอัตราการรอดสูง จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนทหารพันดี ซึ่งกองทัพภาคที่ 3 ได้จัดกำลังพลเข้ารับการอบรมการปลูกพืชเพื่อผลิตเป็นเมล็ดพันธุ์ จากศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริจังหวัดเชียงราย ตั้งแต่ปี 2560 และได้นำองค์ความรู้มาถ่ายทอดให้แก่กำลังพลภายในหน่วย เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบในการผลิตเมล็ดพันธุ์พืชและการปลูกผักแบบอินทรีย์เพื่อขยายผลสู่ครอบครัวกำลังพลและประชาชนที่สนใจ อาทิ ศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง จัดทำโครงการเพาะเมล็ดพันธุ์พืชเพื่อสำรองไว้สำหรับพระราชทานให้แก่ราษฎรในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างในยามที่เกิดภัยธรรมชาติ หรือในยามที่ประเทศเกิดวิกฤตด้านเมล็ดพันธุ์พืชและมีการขยายเครือข่ายทหารพันธุ์ดี เพื่อนำองค์ความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในแปลงเกษตรของครอบครัวกำลังพลในโครงการ นอกจากนี้ยังขยายผลไปสู่โรงเรียนต่างๆ ในโครงการชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย มีกิจกรรมปลูกผักพันธุ์ดี และต่อยอดเป็นธนาคารเมล็ดพันธุ์ดีของโรงเรียน ขยายผลไปสู่ครัวเรือนของนักเรียนอีกด้วย ศูนย์ผลิตไม้ผลเพื่อนช่วยเพื่อนภาคเหนือดำเนินการปลูกมะม่วงสำหรับเป็นต้นพันธุ์ เพาะขยายต้นกล้า เพื่อนำไปแจกจ่ายให้แก่ประชาชน ปัจจุบันขยายพันธุ์ไปแล้วจำนวน 1,174 ต้น โครงการฟาร์มภูมิใจสวนสมุนไพรสำหรับเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้แก่กำลังพลและประชาชน ปัจจุบันได้มีการพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆสำหรับดูแลรักษาสุขภาพ อาทิ ลูกประคบสมุนไพร ชารางจืด ใบเตย และน้ำกระชาย โครงการปลูกผักปลอดภัยกองพันทหารขนส่งที่ 23 กองบัญชาการช่วยรบที่ 3 ดำเนินโครงการปลูกผักอินทรีย์ อาทิ กวางตุ้งฮ่องเต้ ผักสลัด พริกจินดา มะเขือเทศ เพื่อจำหน่ายสู่ตลาดชุมชน และแจกจ่ายต้นพันธุ์ให้แก่ประชาชนบริเวณโดยรอบค่ายสมเด็จพระเอกาทศรส จังหวัดพิษณุโลก ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการเลี้ยงแพะพระราชทาน พันธุ์แบล็กเบงกอล ในโครงการผลิตแพะพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่ภาคเหนือ จะตั้งขึ้นเพื่อขยายพันธุ์แพะสำหรับพระราชทานให้แก่ประชาชนผู้ยากไร้ และกำลังพลในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ที่มีความประสงค์จะเลี้ยงแพะเป็นการประกอบอาชีพ ปัจจุบันมีแพะในโครงการจำนวน 134 ตัว และได้พระราชทานไปแล้วจำนวน 321 ตัว ในการนี้พระราชทานชื่อลูกแพะสายพันธุ์แบล็กเบงกอลเพศเมียฝาแฝดว่ากิริยาและมารยาทเกิดเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2567 และทอดพระเนตรวิดีทัศน์การฝังไมโครชิปลงไปใต้ผิวหนังของแพะแทนการเจาะหูสำหรับใส่แผ่นตัวเลข โดยไมโครชิปจะมีความพิเศษตรงที่สามารถใส่ฐานข้อมูลพื้นฐานและประวัติต่างๆของแพะ จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงรวมพลแพะมีเจ้าหน้าที่ทหารในโครงการเป็นผู้ควบคุมการแสดงและฝึกซ้อมใช้ระยะเวลาในการฝึก 1 เดือน เริ่มจากการฝึกใช้เสียงเรียกกำหนดช่วงเวลาฝึกเวลาเดิมของทุกวัน โดยจะให้หญ้าหรือข้าวเกรียบเป็นรางวัล และค่อยๆฝึกควบคู่กับการใช้เสียงแตรและเสียงเรียกสลับกันเพื่อเป็นสัญญาณเรียกรวมพลจนแพะเกิดเป็นความเคยชิน ทั้งนี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามการดำเนินงานของโครงการทหารพันธุ์ดีอย่างต่อเนื่องและมีพระราชดำริให้มูลนิธิชัยพัฒนาและกองทัพบกดำเนินงานร่วมกันเพื่อให้หน่วยทหารเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาความรู้ด้านเกษตรกรรมการผลิตเมล็ดพันธุ์พืชและเพาะพันธุ์สัตว์ ทั้งยังพระราชทานพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ให้แก่กองทัพบกเพื่อขยายผลสู่ชุมชนในพื้นที่รับผิดชอบเป็นการสร้างความมั่นคงด้านอาหารให้แก่ประชาชนชาวไทยอย่างยั่งยืน โอกาสนี้มีพระราชดำรัสชื่นชมการดำเนินโครงการและการขยายผลไปยังพื้นที่อื่นๆเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่
ได้เห็นว่าที่นี่ก็ไม่ได้ปล่อยทิ้ง ที่ให้รกร้างว่างเปล่าทุกๆที่ ทุกๆบริเวณ มีประโยชน์มีการ เลี้ยง ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ ที่ ก็ต้องดูว่ามีประโยชน์ต่อ แล้วก็เป็นที่นิยมในพื้นที่ก็ได้เห็น ทดลองทั้ง เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนอกจากโครงการ ที่อยู่ใน ค่ายนี้ แล้วก็ต้องมีคนมาดู แล้วก็ได้ขอพันธุ์ ปลาพันธุ์ พืชไปแล้วก็ไปปลูกในที่ของตนก็ทางทหารก็ยัง ไปดูเพื่อแนะนำ เพิ่มเติม ก็คิดว่าเราเห็นนะให้ ความรู้ต่อหน่วยราชการและ โรงเรียน ต่างๆ